วัดแสงแก้วโพธิญาณตลอดถึงพระสงฆ์องค์เณรที่เคารพ อย่างสูงทุกๆรูปนะครับ ครับก็ขอกราบสมาภัยตัวเองนะครับ คืนตะวา ก็ได้มานอนนะครับร่วมเบิกเนตรพระพุทธรูปนะครับ ที่ครูบาก็ได้ บอกว่าพระเจ้าโคตรทันใจนะครับจำนวนเก้าองค์ นะครับ ตลอดถึงพระเจ้าตอกสาร ที่ผ่านมานะครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นเรื่องงามยามดีที่พี่น้องบุรศรัทธานะครับท่านสมณศรัทธาจากไกลและไกลนะครับในจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา ได้มาร่วมกันนะครับ การบุญสลากภัตรนะครับเป็นสลากย้อมนะครับเป็นจารีตประเพณีของพี่น้องเชียงใหม่ลำพูนนะครับที่ได้ นำมาตั้งที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายณที่นี้นะครับ ในตอนนี้ก็ขอถือโอกาสนะครับเนาะ ได้ช่วยทางหลวงปี้นะครับ ตุปี้ตุหน้าตุอาวนะครับเนาะท่านจะได้พักผ่อนได้ไปฉันพระทหารเพลก่อนนะครับ ก็มีบรรดาพี่น้องมูลศรัทธานะครับเจ้าศรัทธาได้มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับเป็นเจ้าภาพขันเข้า ตอนนี้เวลาเพลแล้วเด้อพี่น้องมูลศรัทธานะครับนักศีลนักบุญทุกท่านนะครับ ก็มีเจ้าศรัทธาคุณวีระพงษ์พงษ์ไพฑูรย์ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับจำนวนหนึ่งขันเป็นเงินอยู่ห้าสิบบาทนะครับก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็มีพี่น้องศรัทธานางสาวชนาภาศรีทา นะครับ ได้หนึ่งขันห้าสิบบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับ ก็ขอไปจุดรอดถึงนะครับ ก็มีศรัทธานางสีทรสีทานะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งขันห้าสิบบาท พระเจ้าแต่นั้นก็มีนายสวิงสีทานะครับได้หนึ่งขันห้าสิบบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ที่ตามตัวคุณอภิรัตน์แสนสว่าง เนื่องจากว่าตรงกับวันเกิดของเปิ้นเนอร์ก็ขอให้บ้างมีสีสุขนะครับก็ได้สองขันเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาปอเกิดแม่กายก็ดีนะครับ ก็ขอไปจอดจุจอดถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ ที่ตามตัวแม่แปงสี่วันนานะครับได้สองขันหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ที่ตามตัวนางบัวแก้วแสนสมปาน ได้ หนึ่งขันนะครับห้าสิบบาท ตานเอาไว้ไปกินไปนาก็ขอประกอบโดยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินะครับคือมั่งมีสีสุข อ๋อบ้านบกขอนนะครับครับครับขอบคุณครับ ครับเขียนใส่เลยเนาะทุกปีครับสุมาเนาะ เดี๋ยวถ้าเปิดมาค่อยได้เขียนให้เปิดด้วยเนาะนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าสถานเนอแม่อุ้ยฟอง พระเนี่ย หรือว่าสุภาพพระเสนนะครับนะครับ บ้าน บ้านบวกขอนอำเภอพานนะครับได้หนึ่งขัน ห้าสิบบาทนะครับขอขออุทิศกุศลไปให้เจ้ากรรมและนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตาก็ดีนะครับหรือปอกเกิดแม่กายนะครับเนาะ ก็มีเจ้าสถานนะครับนายสมิงนางศรีนวลคำปิงนะครับได้หนึ่งขันห้าสิบบาทก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ มีนางทัศนีปาณสารนะครับก็ขออุทิศกุศลไปหายังป่ออุ้ยปัน แม่พันนีพรหมา แมนนะครับจำนวนสองขันเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับอธิษฐานแล้วใส่ขันเนอ นะครับ ก็มีเจ้าสถานนะครับนายสะอาดนางบุญมีสายพนัสนะครับได้หนึ่งขันห้าสิบบาทก็ขอตานให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตานะครับก็ขอไปจุจอดรอดถึง ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับก็มีเจ้าสถานนายกมลนางทองทิพย์ประเสริฐนะครับได้สองขันหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตานะครับ ครับผมขอบคุณครับ แล้วก็มี คุณบุญต้นนะครับฟองฟูนะครับจำนวนหนึ่งขันห้าสิบบาท ก็คิดว่าคงจะ ตานเอาไว้กินไปไปหน้านะครับเนาะก็ขอให้บ้างบุญตุนเต้าเน้อ นะครับ มีนางสาววนาลีกาวีนะครับได้สองขันหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขอ ตามไปหาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตาหิหาอันใดก็ดีนะครับ บาดแม่บาดมันบาดเต้าบาดตันจะได้ก็ดีนะครับนอกหรือว่าดีแล้วนะครับก็ขอให้ดีนั่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ติดตามโดยนางอัมพรบุตรดานะครับ ได้หนึ่งขันห้าสิบบาทนะครับ ขอ อุทิศบุญกุศลไปหายังนายพงศิริพรหมเทพนะครับก็ขอไปจุจอรอถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ พระเจ้าแต่นั้นมีเจ้าสถาแม่พรนิพาเตจะบุรีนะครับได้สองขันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ขอถวายทานร่วมกับบารมีธรรม ในงานวัด แสงแก้วโพธิญาณคือตานก๋วยสลากภัตรร่วมกับครูบาเจ้าอริยชาติอริยจิตโตในครั้งนี้จำนวนสองขันหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ตานเอาไว้กินไป ปลายหน้านะครับเมื่อบุญกุศลปกปักรักษานะครับ แล้วก็มีเจ้าสถานายสุคนทีนางสาว อานิตวรี เฟื่อนไหลนะครับ อันนี้จำนวนสองขันเป็นเงินอยู่หนึ่งร้อยเก้าสองบาทนะครับ ก็ขอตานเอาไว้กินไปไปนานะครับเพื่อมากบุญตนเต้า ที่ปันมาหาปันใดครับว่าเขามีจะได้ให้เกิดขึ้นกับครอบครัวท่านเออคือมีกินและมีใจตลอดไปนะครับ ครับก็ติดตามโดยเจ้ามูลสถานนะครับนางพิมพร มานแก้วนะครับ ได้สองขันหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขอ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังเจ้ากรรมและนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาพ่อเกิด แม่เกิดที่อยู่ทางบนที่ห้องพอของอู่มหันนะครับเพื่อได้ส่วนบุญส่วนกุศลณเวลานี้ในวันนี้ ได้กลับกลายเป็นเทวบุตรและเทวดาได้รักษา เจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตาเจ้าทำบุญฮือทานพี่น้องมูลศรัทธาบ่ว่าใกล้ว่าไกลนะครับ ทั้งได้เอ่ยน้ำก็ดีไม่ได้เอ่ยน้ำก็ดีนะครับเพื่อมั่งมีสีสุขนะครับ ก็มีเจ้าศรัทธานายสุรพลเฟื่องรัน ขาวเขียว พี่น้องศรัทธายังป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ เปิดบอกว่า จำนวนสองขันหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ ถวายทานเอาไว้กินไปไปนาก็ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าจงมั่งมีสีสุข ที่ปันมาหาปันใดคำว่าบ่มีจะได้ให้เกิดขึ้นนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดทองให้มันไหลมากองนะครับในวันนี้บุญกุศลให้ได้นักได้หลายนะครับร่วมกับบารมีของครูบาเจ้าของเรานะครับ แล้วก็มีคุณบุญปั่นนะครับสายพนัสนะครับได้แห่งสองขันหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังเจ้ากรรมและนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตานะครับ มาดแม่นว่า